ระบบจัดการบัญชี ระบบจัดการออเดอร์ และสต็อกสินค้าที่ผ่านระบบ Line สต็อกแบบออนไลน์เลยนะครับ เป็นของ Line เองนะครับ ท่านฟังไม่ผิดครับ เป็นระบบของ Line เนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็น Line ที่เรารู้จักนะครับเขาทำระบบออกมานะครับ เป็นระบบในการจัดการบัญชีออเดอร์แล้วก็สต็อกสินค้าผ่านระบบออนไลน์นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าฟีเจอร์หรือคุณลักษณะของเขาหรือมี option อะไรให้เราได้เล่นบ้างนะครับ 1 ครับ เช็คสต็อกและคำนวณสต็อกได้แบบเรียลไทม์ครับ 2 ครับ ดูยอดขายรายวันรายสัปดาห์ได้ง่าย สามารถดูว่าถึงเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับ ในแต่ละวัน 3 ครับ ออกใบออเดอร์ฟอร์มผ่านทาง Line App ได้นะครับ ท่านครับสามารถออกออเดอร์ฟอร์มตรงๆไปหาลูกค้าท่านได้เลย ทันท่วงทีแน่นอนครับ ซึ่งผมชอบมากเลยครับฟังก์ชันนี้ 4 ครับ ดูประวัติการซื้อขายของคนที่ทักเข้ามาได้นะครับคือง่ายๆครับเป็น CRM นั่นเองครับ Customer Relation Management นะครับ สามารถดูได้ครับว่าลูกค้าเนี่ยมีการซื้อมามากน้อยแค่ไหน เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่า ลูกค้า หรือเป็นลูกค้าขาจรนะครับ สามารถดูได้หมดเลย 5 ครับ รู้สถานะของคู่สนทนาเราได้นะครับ นั่นก็คือ มันจะง่ายต่อการจัดการ มีการติดแท็กหลังบ้านว่าลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าที่เป็นประจำซื้อเยอะลูกค้ารายใหญ่หรือเปล่านะครับ 6 ครับทำ mini website ได้ โอ้โห ผ่าน Line แอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์เลยก็ได้ครับ แต่ตัวนี้เป็น mini website ที่ทำให้ท่านเนี่ยสามารถใช้งานได้ ทันทีได้เลยนะครับ เพียงแค่ท่านนำสินค้าท่านเข้าไปอยู่ในระบบ แค่นั้นเอง 7 ครับ ระบบจัดการบัญชีการโอนเงินนะครับ รองรับ Line Pay แล้วก็ธนาคารในประเทศไทยทั้งหมดเซตหลังบ้านได้หมดเลยครับ 8 ครับ ระบบจัดการสินค้าออนไลน์หรือเชื่อมต่อกับระบบสต็อกสินค้า หมายความว่า มันจะมีระบบสินค้าออนไลน์ เชื่อมกับระบบสต็อกที่อยู่ในหลังบ้านทั้งหมดเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าออเดอร์จะตกหล่นนะครับ หรือว่าสต็อกจะตกหล่นนะครับ สามารถทำ inventory แบบ SME ได้เลยนะครับ 9 ครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Line OA ได้ตรงๆ Line OA คืออะไรครับ Line Official Account เราสามารถเชื่อมต่อได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งง่ายมาก 10 สร้างยอดขายให้เติบโตด้วยการ broadcast สามารถโปรแจกโปรนะครับ แยกแยะตามลูกค้าได้เลยนะครับ 11 ครับ รู้กลุ่มเป้าหมายของท่านผ่านแดชบอร์ดครับผม แน่นอนครับ เขาจะรู้กลุ่มเป้าหมายทันทีครับว่ากลุ่มเป้าหมายณตอนนี้มีใครบ้าง อายุเท่าไหร่ เพศอะไรนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ดีมากครับ 12 ครับ Export นะครับ หรือสามารถส่งออกนะครับ รายงาน report ต่างๆ ผ่าน Excel ได้ โอ้โห ชอบมากครับ สาย Office นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปจัดการต่อได้ครับ 13 ครับ เป็น option นะครับ สามารถตั้ง Line Notification ได้ครับ มีข้อความเด้งไปหาท่านด้วยอ่ะ ดีไหม นี่คือระบบของการจัดการบัญชีจัดการออเดอร์ แล้วก็สต็อกสินค้าผ่านระบบ Line นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ